สวัสดีท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุดโหดของเรานะ Immaculate Hobby นะครับ กล่องรุ่นนี้ก็คือมีทั้งหมด หก ใบเท่านั้นเองนะ แต่คือเขาเรียกว่าอัดแน่นนะครับผม สามลายเซ็น สอง ใบผ้า หนึ่ง ใบรัด ออกได้ยัน Logoman เลยนะครับ ว่าแล้วก็มา เริ่มกันเลย รุ่นนี้ก็มาในแบบกล่องเหล็กเลยนะครับผม ขอให้ท่านโชคดี ของสุดโหดนี่ก็เป็นเรียกว่าครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ในการเปิด Immaculate โอ้โหตื่นเต้นนะ เตรียมไซส์ไว้เพียบเลยไม่รู้หยิบผิดหยิบถูก นี่เลยนะครับผมแล้วก็เป็น สวัสดีท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุดโหดของเรานะ Immaculate Hobby นะครับ กล่องรุ่นนี้ก็คือมีทั้งหมด หก ใบเท่านั้นเองนะ แต่คือเขาเรียกว่าอัดแน่นนะครับผม สามลายเซ็น สอง ใบผ้า หนึ่ง ใบรัด ออกได้ยัน Logoman เลยนะครับ ว่าแล้วก็มา เริ่มกันเลยนะ เสียงแบบ <laughs> ชอบเคาะกล่องเหล็ก นะ แบบนี้เลยแบบนี้เลย กล่องนี้นี่กล่องหนึ่งนี่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับเรียกได้ว่าใบหนึ่งนี่หมื่นกว่าบาทเลยนะ ต่อใบ
Wow.
อ่ะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ Immaculate นะครับ เปิดออกมาเป็นกล่องเล็กๆอยู่ข้างใน ใบแรกเขาจะไล่ไปเลยนะ เป็นใบเบสก่อน เอ้ย เป็นใบรันก่อนนะ แล้วก็เป็นใบผ้านะครับ โอเค นี่นะ หมดแล้วนะ ออกไปหมดแล้วนะ อยู่หลังกล่องนี้นะครับ หกใบ ว่าขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เริ่มเลย ทีมตามนี้เลย ใบแรกครับ ขอปิดเลยแล้วกัน ใบรัน ใบแรกนี่รุ่นนี้หนาทุกใบอยู่แล้วนะ โอเค ใบแรกเป็นใบรันนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
ใบแรกเป็นใบรันนะ สักครู่นะ โฟกัสหน่อยครับผม กล้องผมไม่ค่อยโฟกัสเลยนะ ขอลองซูมเข้านะ โอเค มาแล้ว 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 ไป โห มือสั่นๆนะ มือสั่นๆนะ ของโหดนะครับ ลูกบาส นี่ Immaculate นะครับ ใบแรกเป็นไครีเออร์วิงครับผม แปดสิบเจ็ดทับเก้าสิบเก้า ฮะ ดัลลัส แมฟเวอริกครับ พี่แบงค์ได้ไปก็ยังคงเป็นไครีนะ ก็ยังคงเป็นไครีนะครับ เออ ยังคงเป็นไครีอยู่ ตลอดไป ใช่ไหม ไครีตลอดไปครับ ใบต่อไป ไหนอยู่ไหนนะ Premium Patch Duo Patch อุ้ย ฟ้าฟ้ามาเหมือนแนวนอนเลยอะ มือสั่นหน่อยนะผมรอบนี้ ตื่นเต้นอะ อุ้ย อู้ jumbo patch ครับทับสิบสองนะ มาคัสแซเซอร์นะดีทรอยต์พิสตัน jumbo patch ครับ ดีทรอยต์พิสตันนะสองทับสิบสองเนี่ยเนี่ยผ้ายังขนาดนี้ครับ อ่าผ้ายังขนาดนี้ โอ้ยินดีด้วยนะผมดีทรอยต์พิสตันนะสองทับสิบสองนะครับ ใบที่สองผ่านไป <laughs> ผมบอกแล้วเบรกนี้ไม่นานครับ เบรกนี้ไม่นาน ใบต่อไป ปึ๊บ หาก่อน ผ้าอีกใบนะผ้ามีสองใบนะครับ ผ้าอีกใบอุ้ยเทาๆอ่ะ เทาๆนี่เวมบี้ได้นะเนี่ย เวมบี้ได้เนี่ย jumbo patch อีกหรือเปล่ามาคล้ายๆกันเลย ดำๆเทาๆนี่เน็ตสเปอร์นะเวมบี้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยแนวนี้แขนแบบนี้ แขนแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนด้านก่อนผมสั้นปะ ผมสั้นแบบนี้ โอ้โหวิกเตอร์เป็นยัมมาครับผม ยี่สิบสองทับยี่สิบห้านะ premium patch ป่ะเนี้ยอุ้ย อ๋อดูชิ้นดิโอ้สเปอร์ นี่แหละรุ่นโหดๆมันแบบ ออกทีมันถึงใจครับ วิกเตอร์เบนยาม่านะยี่สิบสองทับยี่สิบห้าครับผม โอ้บูมโอ้ ยังสวย ยังสวยโอ้โห แบบแล้วดูผ้าดิครับ โอ้โหดีแหละ นี่แหละสเปอร์ เออโหนี่ นะครับผมคุณมดน้อยนะ ฮิตแล้วนะครับเออโหหนักเลย ยังโหด จบแล้วเนี่ย spot ใบเดียวคุ้มเลย เซนแรกต้อง Logoman แล้วเนี่ยอยากแจกแล้ว อยากแจกแล้ว ของแฮมมันมองไม่เห็น ไม่รู้มี sneaker หรือเปล่านะถ้า sneaker มันจะใบหนา อุ้ยรู้สึกก็เหมือนจะเป็นเซนตัวดีไงไม่รู้เลย แต่เขาก็จะไล่อยู่นะไล่ความโหดผมดูมาบางทีใบโหดจะชอบอยู่หลังสุด เซนแรกครับผม ใครอ่ะ โคแอนโทนี patch auto อุ้ยสวยมากเลยดูด้านซ้ายดิมันทำเหมือนเป็นสามมิติครับออเรนโดเมจิกอ่ะสามสิบเอ็ดทับสามสิบห้าครับผม นี่เห็นหน้าพวกนี้เป็น game worn นะผ้าพวกนี้เป็น game worn แล้วครับ โคแอนโทนี มือผมจะสั่นๆนิดนึง <laughs> อุ้ยตรงนี้ก็ทำเป็นสามมิติอย่างสวยอ่ะ อันนี้มัน one and one ปะเออเฮ้ยแถมปะเนี่ยเดี๋ยวนะขอดูก่อนบางทีเขาแถมแถมมานะโอ้ไม่อะนับรวม นับรวมเออออเรนโดเมจิครับได้เป็น one and one มา ปีอะไรอ่ะ ยี่สิบสองยี่สิบสามนะเออของปีที่แล้วครับเออเอามาใส่นะโอ้ผมนึกว่าแถมมาตลอดเลยนะใบที่เป็นลูกหนึ่งมันจะมีนัวมี one and one ผสมผสมมาบ้างครับ อีกสองเซนครับไปแบบช้าๆนะแต่ว่า ปึ๊บ ต้องเอื้อมนิดนึง โอเค รักทุเลนิดหน่อยนะครับ มา เน็ตว่ะ เน็ตอ่ะ อันนี้รู้ทีมนะ เค ดี ปีเก่าหรือเปล่า จาเลนวิลสันครับผม อุ้ย True อาร์ พี เอ นะ True อาร์ พี เอ นะ จาเลนวิลสัน นี่ผมพูด <laughs> พูดถึงเน็ตไป เป็น True อาร์ พี เอ ครับผม ทับ เก้าสิบเก้า ด้วยนะ ใน อาร์ พี เอ ทับ เก้าสิบเก้า นี่จะแพงกว่าแบบ เจ็ดห้า สี่เก้า ยี่สิบห้า อะไรอย่างงี้ครับ True อาร์ พี เอ ผม จาเลนวิลสันนะ True อาร์ พี เอ เห็นแต่ละใบในเวราคาโหดมาก ใช่ รุ่นนี้ราคามันแบบโหดมากครับ กล่องก็เลยโหดหน่อย <laughs> ก็เลยราคากล่องก็เลยโหดไงเพราะใบมันโหดครับ เอาแล้วอีกใบเดียว อ๋อไม่มี sneaker นะ ถ้า sneaker มันจะหนาแบบหนามากเลยครับ สุดท้ายแล้วครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ทีมไหนยังไม่ออกครับ ขอเดือดเดือดเลยใบเนี้ย ขอเดือดเดือดเลยใบเนี้ย Immaculate Ink อ่า ชื่อรุ่น Immaculate Ink นะ
Wow.
มา หัวโล้น คาลีฟอับดูลจาบาผม เจ็ดทับสิบ เป็น แอล เอ Lakers ผม เจ็ดทับสิบ นะ Immaculate Ink ครับผม คารีมอับดูลจาบา ยินดีด้วยนะครับผม โอ้ดูดิ เป็นไง แต่ละใบมันแบบ มันถึงนะ เจ็ดทับสิบ นะ โกครับผม Immaculate Ink Go โอ้ใบนี้ก็ไม่ธรรมดาแน่นอน ไม่ธรรมดาแน่นอนนะ คารีมทับสิบ นะ อ่า ยินดีด้วยนะครับผม recap recap หกใบเน้นๆ หกใบเน้นๆนะ เดี๋ยวผมขอหยิบอึ๊บ เอากล่องออกก่อน เริ่มจากใบแรกครับผม นี่ เรียงให้ละ ไครีเออร์วิงนะ ทับ เก้าสิบเก้า นะครับผม มีโคแอนโทนีมาเป็น one and one นะครับผม ทับ สามสิบห้า นะ patch auto แล้วก็มีนี่เลย jumbo patch ครับผม ทับ สิบสอง นะ มาคัสแซสเซอร์ team logo อ่ะ ชื่อเซต team logo นะครับ ไม่ใช่พรีเมียมนะ True อาร์ พี เอ ครับผม จาเลนวิลสันนะ ทับ เก้าสิบเก้า ด้วยนะ เป็น True อาร์ พี เอ เลยนะครับ Immaculate Ink ครับผม คาริม อับดูลจาบานะครับ เจ็ดทับสิบ แล้วเอ็นเลเกอร์ และสุดท้าย โอ้โห patch เวมบี้ผม ยี่สิบสองทับยี่สิบห้า นะ premium patch นะครับผม ยินดีด้วยนะโอ้โห เวมบี้ก็ยังไม่ทิ้งเราไปนะครับผม Massive Memorabilia โอเค ยินดีด้วยนะครับผม